Hello, my students. How are you today? I am fine. And how about you? I hope that everyone will be fine too. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูจะมาพาพวกเราทบทวนความรู้เดิม และเพิ่มเติมความรู้ใหม่ เรื่อง verb to be is, am, are ในรูปปัจจุบันหรือที่เราเรียกว่า present tense นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนหลักการใช้พื้นฐานด้วยเพลงต่อไปนี้กันเลย Are you ready? Okay, if you're ready, let's go.
I ต้องใช้กับ am You ต้องใช้กับ are We ต้องใช้กับ are They ก็ต้องใช้กับ are I am, You are, We are, They are. He ต้องใช้กับ is She ต้องใช้กับ is It ต้องใช้กับ is He, she, it ต้องใช้กับ is He is, she is, it is. Ba-da-ba-da-ba, I am, you are, we are, they are. He is, she is, it is. Ba-da-ba-da. I am, you are, we are, they are. He is, she is, it is. I ต้องใช้กับ am You ต้องใช้กับ are We ต้องใช้กับ are They ก็ต้องใช้กับ are I am, you are, we are, they are.
He ต้องใช้กับ is She ต้องใช้กับ is It ต้องใช้กับ is He, she, it ต้องใช้กับ is He is. She is. It is. Ba-da-ba-da-ba, I am. You are. We are. They are. He is. She is. It is. Ba-da-ba-da. Is. Am. Are.
โอเค กริยา verb to be is, am, are ในรูปปัจจุบันหรือ present tense นะคะ แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ มีทั้งหมด 3 ตัวก็คือ is, am, are ค่ะ เรามาดูหลักการใช้กริยา verb to be is, am, are กันเลยนะคะ ส่วนแรกเลยนะคะที่เราต้องจำให้ได้ก็คือรูปของ subject pronoun นะคะ ประธานที่จะนำมาใช้คู่กับคำกริยา is, am, are นะคะเรามาดูกันนะคะ เซตแรกเลยก็คือกลุ่มของประธานที่เป็นพหูพจน์ หรือที่เราเรียกว่า plural subject นะคะจะมี I, you, we, they นะคะนักเรียนดูที่รูปของความหมายนะคะ I ฉัน you คุณสองตัวนี้เป็นรูปของเอกพจน์ใช่ไหมคะความหมาย แต่เวลานำมาใช้ต้องใช้ในรูปของพหูพจน์นะคะร่วมกับ we ที่แปลว่าพวกเรา they พวกเขาทั้งหลายนะคะ หรือกลุ่มประธานที่เป็นรูปของพหูพจน์ นอกจากมีกลุ่มคำเหล่านี้แล้วนะคะคำนามที่เป็นพหูพจน์อย่างเช่น A and B Tom and Sam หรือคำนามที่เติม s นะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มประธานพหูพจน์เช่นเดียวกันนะคะมาดูกลุ่มประธานที่เป็นเอกพจน์หรือ singular subject กันบ้างนะคะมีอะไรบ้าง he, she, it นะคะhe เขาผู้ชาย she เธอหล่อนผู้หญิง แล้วก็ it มันใช้กับสัตว์และก็สิ่งของนะคะเราจำเซตของกลุ่มที่เป็นประธานของประโยคให้ดีนะคะ เซตแรกก็คือกลุ่มประธานพหูพจน์ หรือที่เราเรียกว่า plural subject นะคะ กลุ่มที่ 2 เป็น singular subject นะคะ ก็คือประธานเอกพจน์นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวต่อไปกันนะคะว่าเวลาเราจะใช้เนี่ยเราจะใช้อย่างไรนะคะ มาแล้วนะคะ verb to be นะคะ I ใช้กับ am นะคะ you ใช้กับ are นะคะ we ใช้คู่กับ are they ก็ are เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่ากลุ่มที่เป็นพหูพจน์นะคะ จะแบ่งเป็น 2 เซต I ใช้กับ am เท่านั้น ซึ่งจะไม่เหมือนใครเลย เราต้องแยกเซตให้ได้ และก็จำให้ได้นะคะ ส่วน you we they ใช้กับกริยา are นะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะเป็นประธานเอกพจน์ he she it ใช้กับอะไรคะ is นะคะโอเค ตัวต่อไปนะคะมาดูรูปย่อหรือที่เขาเรียกว่า contraction form of verb to be นะคะ contraction form ก็คือรูปย่อของกริยา verb to be นะคะ อย่าง I am นะคะก็จะเป็น am นะคะเด็กๆสังเกตเลยนะคะว่าตัวที่มันโดนตัดออกคืออักษรตัวแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น am are หรือ is นะคะ เวลามาอยู่คู่กันในรูปของตัวย่อนะคะที่เป็น contraction form นะคะ ก็จะเอาเฉพาะตัวหลังเนี่ยมาใส่โดยมีอะไรคะ ตัวลูกน้ำเล็กๆห้อยข้างบนนะคะ เขาเรียกว่า apostrophe นะคะ apostrophe นะคะตัว apostrophe นะคะ โอเค มาดูค่ะ ถ้าเป็น you are ก็จะเป็น you're เสียงจะ linking sound นะคะ จะลิงก์กันโดยที่ออกไม่ชัดนะคะ We are ก็จะเป็น we are they are they are he is ก็จะเป็น he's she is she's it is its โอเค อันนี้เราจำเป็นจะต้องจำนะคะ ต้องจำเวลารูป contraction form ของมันเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ในรูปของ speaking นะคะ ก็คือการพูดนะคะ ถ้าการเขียนส่วนใหญ่ก็จะใช้ในรูปเต็มนะคะ โอเค ค่ะ ต่อไปเรามาดูการใช้กริยา verb to be is am are ในการแต่งประโยคกันนะคะ มาดูว่าโครงสร้างทางไวยากรณ์ grammar structure มีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะ ไปเรียนรู้ว่า รูปประโยคแต่ละประโยคแต่ละประเภทนะคะ มีหลักการวางตำแหน่งของ is am are อยู่ตรงไหน เราต้องมาทำความเข้าใจลักษณะโครงสร้างของประโยคกันก่อนนะคะ ถ้าเราจำโครงสร้างได้นะคะ เราไปเจอรูปประโยคในพารากราฟใดในประโยคใดก็ตาม เราจะรู้ทันทีว่าประโยคนั้นเป็นประโยคอะไร และใช้กริยาตัวไหนนะคะ โอเค มาดูประโยคที่ 1 กันเลยค่ะ รูปแบบที่1นะคะเป็นประโยคบอกเล่านะคะโครงสร้างทางไวยากรณ์ก็จะประกอบไปด้วย subject ก็คือประธาน นะคะ กริยานะคะกริยาก็คือ is am are นะคะอยู่ตำแหน่งที่2นะคะแล้วก็สุดท้ายเป็น object object ก็คือกรรมนะคะความหมายตรงๆก็คือประโยคการสื่อความหมายประโยคพื้นฐานประโยคหลักที่เป็นประโยคบอกเล่านะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาใดก็ตามจะประกอบไปด้วย subject ก็คือประธานตามด้วยกริยานะคะแล้วก็ตามด้วยกรรมนะคะโอเค ทีนี้มาดูลักษณะของประโยคที่2กันนะคะรูปแบบประโยคที่2นะคะเดี๋ยวเราจะไปเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากขึ้นในหน้าสไลด์ถัดไปนะคะโอเคประโยคที่2ก็คือเป็นประโยคปฏิเสธนะคะปฏิเสธคำว่าปฏิเสธจะต้องมีอะไรในประโยคด้วยค่ะ นักเรียนสังเกตปฏิเสธก็คือไม่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบฟอร์มของประโยคภาษาอังกฤษก็เช่นเดียวกันค่ะมีประธานมีกริยามีกรรมแล้วตัวที่จะมาเชื่อมให้เป็นปฏิเสธก็คือคำว่าอะไรคะไม่ในภาษาอังกฤษ not นะคะ not n o t not นะคะก็คือไม่นะคะเพราะฉะนั้นรูปร่างหน้าตาของโครงสร้างประโยคปฏิเสธคล้ายๆกันเลยแต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือมีคำว่าอะไรอยู่หลังกริยา verb to be คะลูก not นะคะตัวนี้นะคะที่คุณครูวงชี้ไว้นะคะโอเค ทีนี้มาดูรูปประโยคถัดไปกันเลยค่ะ รูปแบบที่3นะคะก็คือประโยคคำถามหรือ question form นะคะ ประโยคคำถามนะคะสิ่งที่แตกต่างนักเรียนสังเกตนะคะลูก แตกต่างกันส่วนประกอบเหมือนกันเลยนะคะมีประธานมีกริยามีกรรมนะคะเพราะฉะนั้นที่มันแตกต่างก็คือตำแหน่งของกริยา verb to be มันเปลี่ยนไป นะเปลี่ยนไปอยู่ตรงไหน มันย้ายจาก อันดับ2รองจากประธานย้ายมาเป็นอันดับแรกของประโยคนะคะก็คืออยู่ต้นประโยคเลยนะคะเมื่อเปลี่ยนหรือย้ายมาอยู่ต้นประโยคเป็นคำแรกของประโยคจะต้องพิมพ์หรือเขียนด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะis am are บวกด้วย subject ประธานย้ายตำแหน่งจากรูปประโยคบอกเล่ากับปฏิเสธเนี่ยจากตำแหน่งที่1มาเป็นตำแหน่งที่2นะคะต่อจากคำกริยานะคะแล้วก็ตามด้วย object ก็คือกรรมของประโยคนะกริยา ประธาน กรรมนะคะเพราะฉะนั้นในรูปประโยคปฏิเสธนะคะประโยคที่2และ3เนี่ยหน้าที่ของกริยา verb to be คือทำหน้าที่เป็นกริยาช่วยไม่ใช่กริยาหลักหรือกริยาแท้นะคะกริยาแท้หรือกริยาหลักในความหมายที่แปลว่าเป็นอยู่คือเนี่ย จะอยู่ในประโยคบอกเล่าประโยคแรกเท่านั้นนะคะ ทำหน้าที่เป็นกริยาหลักนะคะก็คือจะต้องตามหลังประธานนั่นเองนะคะ โอเคทีนี้เรามา จำเซตของตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะลูก ประธานกริยากรรม ประธานกริยา ตามด้วย not ที่เป็นปฏิเสธแปลว่าไม่ แล้วก็กรรมนะคะ รูป question word ประโยคคำถาม คำกริยา is am are ย้ายตำแหน่งมาเป็นตัวแรกของประโยคตามด้วย subject ประธานนะคะ แล้วก็ตามด้วย object ที่สำคัญประโยคคำถามที่จะลืมไม่ได้เลยคืออะไรคะลูก จะต้องมี question marks ก็คือสัญลักษณ์แสดงคำถามในประโยคนั่นเองนะคะ ส่วนข้ออื่นๆที่เป็นบอกเล่ากับปฏิเสธจะต้องมีอะไรคะ ท้ายประโยคจุด full stop นะคะตรงนี้คุณครูไม่ได้ใส่ด้วยนะ เพราะว่าเป็นโครงสร้างของประโยคไม่ได้เป็นประโยคจริงๆเนาะอ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่านะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะค่ะ เรามาดูตัวแรกกันเลยค่ะ I นะคะ I ใช้กับ am เท่านั้นนะคะ รูปย่อก็จะเป็น I'm I'm ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ For example นักเรียนจะต้องจำโครงสร้างรูปแบบประโยคนะคะ ทั้ง 3 แบบให้ได้นะคะ ก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ ประโยคบอกเล่า positive sentence นะคะ I am a teacher. I am a teacher. การเขียนรูปย่อก็จะเป็น I'm a teacher. ฉันเป็นคุณครูนะคะประโยคปฏิเสธหรือ negative sentence I am not a teacher. I am not a teacher หรือรูปย่อก็จะเขียนเป็น I'm not a teacher. ฉันไม่ได้เป็นคุณครูนะคะประโยคที่ 3 ประโยคคำถามหรือ question form นะคะ ก็จะเป็น Am I a teacher? Am I a teacher? ฉันเป็นคุณครูใช่ไหม เหมือนถามตัวเองเลยนะคะ ลักษณะของ intonation เสียงของประโยคคำถามจะสูงนิดนึงในตอนท้ายนะคะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าและปฏิเสธนะคะลักษณะของ intonation น้ำเสียงเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียบๆธรรมดานะคะ โอเคค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือกลุ่มประธานที่เป็นรูปของพหูพจน์นะคะ plural subject นะคะ ที่ใช้กับ are นะคะ มี you, we, they ประธานพหูพจน์เช่น two boys, A and B, something like that นะคะใช้กับ are โอเค เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ For example, รูปประโยคบอกเล่าหรือ positive sentence นะคะในตัวอย่างประโยคครูเลือกใช้ you นะคะจะเป็น you we they นะคะหรือคำนามที่เป็นพหูพจน์เติม s นะคะก็จะใช้กับ are เช่นเดียวกันนะคะโอเค for example, you are a student. You are a student. รูปย่อก็จะเป็น you are a student คุณเป็นนักเรียนนะคะรูปประโยคปฏิเสธ post negative sentence นะคะ You are not a student. You are not a student หรือรูปย่อก็จะออกเสียงที่เป็น linking sound ระหว่าง you กับ are เป็น you are not a student. You are not a student นะคะก็จะเป็นคุณไม่ใช่นักเรียนนะคะลักษณะความหมายนะคะอ่ะต่อไปประโยคตัวสุดท้ายก็เป็นประโยคคำถาม question form นะคะ Are you a student? Are you a student? คุณเป็นนักเรียนใช่ไหมนะคะอันนี้คือลักษณะของรูปประโยคคำถามนะคะโอเค next ค่ะกริยาตัวสุดท้ายนะคะก็จะใช้กับกลุ่มประธานที่เป็นเอกพจน์ หรือที่เราเรียกกันว่า singular subject นะคะอันนี้เป็นกลุ่มประธานเอกพจน์นะคะ มี he she it นะคะ he she it ประธานเอกพจน์อย่างเช่น a boy John นะคนคนเดียวนะคะ Tom คนคนเดียวนะคะ ก็จะใช้คู่กับกริยา is นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ For example นะคะ รูปประโยคทั้ง 3 รูปแบบนะคะ เป็นประโยคบอกเล่านะคะ หรือ positive sentence ตัวนี้ครูเลือกใช้ he นะคะ มาเป็นตัวอย่างนะคะ He is a doctor. He is a doctor. รูปย่อก็จะเป็น He's a doctor นะก็คือเขาเป็นคุณหมอนะคะรูปประโยคปฏิเสธก็จะได้ว่า He is not a doctor. He is not a doctor หรือรูปย่อก็จะเป็น He's not a doctor. He's not a doctor. รูปประโยคคำถามค่ะ question form นะคะ ก็จะเป็น Is he a doctor? Is he a doctor? เขาเป็นคุณหมอใช่ไหมนะคะ โอเค โอเค ทีนี้เรามาลองทำแบบทดสอบเพื่อเช็คความเข้าใจกันดูนะคะข้อที่ 1 เลย number one, I dot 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 a student. I dot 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 a student. A student คืออะไรคะเป็นคำนามเอกพจน์ใช่ไหมคะ นักเรียนคนเดียว I ฉัน เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะเลือกใช้กริยา verb to be ตัวไหนคะ ระหว่าง is am are? Yes, that's right. Am. I am a student. อันนี้เป็นรูปประโยคบอกเล่านะคะ ถ้าเป็นรูปประโยคปฏิเสธก็จะต้องมีคำว่าอะไรอยู่ข้างหลัง am คะง่ายนิดเดียวค่ะ not ก็จะได้เป็น I am not a student นะคะ ถ้าเป็นคำถาม question word ก็จะเป็น am I a student? Am I a student? นะคะ โอเค ค่ะ มาดูข้อที่ 2 กันนะคะ Number two, we dot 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 a family. We dot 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 a family. A family คืออะไรคะนักเรียน Yes, that's right. A family ก็คือครอบครัวนะคะ We เป็น subject นะประธานใช่ไหมคะ เป็น plural subject ก็คือกลุ่มประธานที่เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นกริยา verb to be is, am, are เราจะเลือกใช้ตัวไหนคะ Yes, that's right. Are. We are a family. ถ้าเราจะแปลงให้เป็นประโยคปฏิเสธนะ จะบอกว่าพวกเราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกัน ก็ใส่คำว่าอะไรเอ่ยข้างหลังเป็น we are not a family นะเติมคำว่า not ลงไปนะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถาม question form ก็จะเป็น are we a family? Are we a family? โอเคนะคะ Next ข้อถัดไปเลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ Number three, he dot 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 my grandfather. He dot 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 my grandfather. What is the grandfather? Yes, grandfather is an old man นะคะ ก็คือคุณปู่หรือคุณตานั่นเองนะคะประธานตัวนี้เป็น singular subject ประธานเอกพจน์ he ใช้กับกริยาตัวไหนคะ Is, am, are. Is that right? Is. He is my grandfather. โอเค Next มาดูข้อถัดไปกันเลยค่ะ Number four, my brother and I dot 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 my brother and I at the school. ตัวนี้นะคะ at the school คืออะไรเอ่ย Yes, that's right. ก็คือที่โรงเรียนใช่ไหมคะ My brother and I. What is my brother? Yes, พี่ชายของฉัน and I และฉันเราจะใช้กริยา verb to be ตัวไหนคะนักเรียน นักเรียนสังเกตนะคะ ประธานที่เป็น my brother and I เป็น plural subject ประธานพหูพจน์ที่มีมากกว่าหนึ่งใช่ไหมคะ เราสามารถใช้ pronoun นะ subject pronoun ตัวไหนแทนได้คะตัวนี้ Yes, that's right. We เพราะอะไร เพราะในประธานตัวนี้บอกว่า my brother and I มี I อยู่ด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้ I นะคะ I แปลว่าอะไร ฉัน เพราะฉะนั้นประโยคที่ทำหน้าที่เป็นประธานและมีคำว่า I ฉันอยู่ด้วยเนี่ย เราสามารถใช้ Subject pronoun หรือคำสรรพนามนะคะสรรพนามแทนตัวผู้พูดเนี่ยเป็น we ได้นะคะ we แปลว่าพวกเรานะคะพวกเรา เพราะฉะนั้นตัวนี้แรกเนี่ยนะคะตัวนี้นะคะประธานที่เป็น we กับ my brother and I เนี่ยนะคะเป็น plural subject ประธานพหูพจน์จะต้องใช้คู่กับอะไรคะระหว่าง is am แล้วก็ are Yes, that's right, are นะคะบางคนจะงงว่าเอ้ยเห็น I ปั๊บแล้วนะคะพอเห็น I ปั๊บนะคะก็จะบอกว่าใช้ am อันนี้ผิดทันทีเลยนะคะนักเรียนต้องสังเกตนะคะว่ากลุ่มประธานเนี่ยมันจะเป็นพหูพจน์หรือเอกพจน์จะต้องดูดีๆนะคะโอเค next โอเค มาดูข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ number 5 Tom and Jerry dot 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 friends. Tom and Jerry dot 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 friends. สังเกตประธานของประโยคนะคะ Tom and Jerry นะคะมากกว่า 1 เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ เราสามารถใช้ subject pronoun คำสรรพนามแทน Tom and Jerry ที่เป็นคำนามได้ว่ายังไงคะ Yes, that's right, they เรากล่าวถึงสัตว์สองตัวนี้ก็คือใช้ they พวกมัน พวกเขานะคะ เพราะฉะนั้นกริยา verb to be ที่ใช้คู่กับ they คืออะไร Yes, that's right, are นะคะ Tom and Jerry are friends หรือ they are friends นะคะ Tom และ Jerry เป็นเพื่อนกันนะคะ พวกเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ โอเค ไม่ยากใช่ไหมคะ โอเค เพราะฉะนั้นคุณครูคิดว่านักเรียนทุกคนน่าจะทำได้นะคะ พอเข้าใจแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนและทบทวนไปแล้วนะคะคุณครูมีการบ้านนะคะ your homework นะคะ ก็คือให้เราบันทึกสรุปตารางความรู้เรื่องการใช้ verb to be is, am, are นะคะ ก็คือตารางตรงนี้นะคะ บันทึกลงในสมุดด้วยนะคะ จะได้ทบทวนนะคะว่าใช้อย่างไรยังไงนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดงานที่ 2 ก็คือ complete the online worksheet นะคะ คุณครูจะมีใบงานออนไลน์ที่ให้เราได้ทำนะคะวิธีการทำคุณครูก็จะแนบคลิปเอาไว้ใต้ใบงานนักเรียนอ่านดีๆนะคะมันจะเป็นจับคู่หรือว่าเติมคำหรือว่าโยงเส้นหรือว่าแบบลากมาวางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวฝึกทำบ่อยๆ นักเรียนก็จะคล่องมากขึ้นนะคะ โอเค that is for today. Thank you so much. Take care and keep safe. Goodbye, everyone. Bye bye. See you next time.